สวัสดีครับ <coughs> วันนี้จะมารีวิว Honda CB ห้าร้อย X นะครับผมปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้เปิดราคาเงินสดอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีออกรถ เก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนอยู่ที่ สามพันหกร้อย บาท สี่สิบแปด งวดนะครับผม คันนี้ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ มาพร้อมสปอตไลท์สี่ดวงนะครับ มีชิวหน้าแต่งมาให้นะครับผม ตรงเครื่องไม่มีรอยนะครับ น้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับผม มีแคทบาร์ติดตั้งมาให้นะครับ พร้อมเดินทางเลยนะครับผม ท่อเดิมนะครับ ผ้าเบรกหลังเปลี่ยนใหม่นะครับ มีปิ๊บให้หนึ่งใบนะครับผม โซ่สเตอร์ยังใหม่ๆอยู่นะครับ รถไม่เคยล้มไม่เคยชนนะครับ กระจกเดิมติดตั้งมาให้นะครับผม รถเป็นสีเทารถสวยนะครับ ตรงถังไม่มีรอยบุบไม่มีรอยอะไรเลยครับผม มีที่จับมือถือติดตั้งมาให้นะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่สองหมื่น เอ่อ สี่หมื่นสองพันโลนะครับ ไมล์แท้นะครับ จะมาสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ เครื่องเงียบนะครับ อาจจะเปิดสปอตไลท์ให้ดูนะครับ พร้อมออกเดินทางเลยนะครับผม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม ซื้อสดมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ อ่ะ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ เดี๋ยวผมทิ้ง ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรศัพท์ไว้ข้างล่างนี้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ